โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับ อยู่ก็มาลุยกันต่อไปในใหม่เซิร์ช789นะครับ ก่อนจะเล่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของ Poke Saga นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ ช่องทางการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องจันนะครับผม อ่ะก็ ไม่ได้เล่นเลยวันนี้นะครับ เฮ้ยอยู่ว่าจะพาเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ อะไรยมโลกนะ โอเค รับของก่อน พอดีว่านี่ฮะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเล่นด่านสำรวจกัน มันจะเป็นด่านอะไรวะ มือทัวเดี๋ยวก่อนนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันใช้ตัวอะไรบ้าง ขอดูก่อนนะ ถ้ามันมีตัวที่ผมเล่นได้ผมก็จะเล่นนะฮะ เพราะตอนนี้ผมสามารถเล่นด่านสำรวจได้แค่4ด่านเท่านั้นเอง เดี๋ยวขอดูด่านที่1เลย ด่านเบสิกเลยคือด่านที่ผมจะเล่นนะมันไม่ได้ปลดในส่วนของแท่นดาวปัญหาหรอก แต่ว่า ผมจะ ไปลุ้นเอานั่นเว้ย อะไรวะ ไอ้ดาวปัญหาในด่านของมันเองอะแต่ไม่ได้ปลดแท่นนะ ปลดแค่ดาว เนี่ยด่านนี้นะครับ มิวทูแก้แค้นเลยขอดูหน่อย มิวทูแก้แค้น มีใครเล่นบ้างเนี่ย มี ลิซาดอน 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 ลิซาดอนยาวๆเลยเหรอ มิว มิว อ๋อ มิว ว่ามีแค่มิวกับลิซาดอนเองดิ เฮ้ยก็โอเคเดี๋ยวเพราะว่ามิวเราก็เคยเล่นด่านลูเกียเอ้ยมิวเราเคยเล่นนักรบวาร่าไปแล้วใช่ไหม นั้นเราก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ปั้นลิซาดอนก่อนก็ได้นะครับ เอาไปเล่นก่อน ลิซาดอนก็ใส่ท่อนไม้บวก7ไป ริบบิ้นก็ไปยืมริบบิ้นชาวบ้านเข้ามาใส่ก่อน อย่างเงี้ยใช่ไหม ไอ้พวกตรงนี้มันมีอยู่แล้วไง เห็นปะ เฮ้ยตรงนี้ก็ใส่ได้นี่ไง บวกไปเลย80ไม่ถึงด้วย skill ลับเขาก็มีอยู่แล้วนะฮะ ชิวๆเลยมีแค่ตีบวกนะที่ไม่ถึง แค่นี้ก็น่าจะสู้ได้แล้วมั้งล้านกว่า เดี๋ยวมิวค่อยมาสับ อ๋อใช่ อีกจุดหนึ่งก็คือ เครื่องประดับเนาะ ผมใช้เครื่องประดับของเจ้า นี่อ่ะตัวเทพผมแล้วกัน ตัวนี้ตัวเก่งที่สุดในทีมผมละ นี่ใส่ไปก่อน นี่เราต้องบวกนะครับ เราต้องบวกมันนะครับ นี่ใส่ประมาณนี้ไปก่อน อุ้ยได้ล้านเกือบเยอะนะ หลายอยู่ โอเคก็ก่อนจะไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ของแป๊บนึง สู้ได้เท่าไหนเท่านั้นนะฮะ ไม่ต้องไป ดันทุลังมากนะครับ เท่าไหนเท่านั้น เรามีเวลาเล่นอีกหลายวันนะฮะ อ่ะโอเค จัดมาครับ ตกปลา จะไปก่อนนะฮะตรงนี้ คือผม วันนี้ไม่ได้เล่นเลย <laughs> แต่วันนี้ตั้งใจจะเล่นด่านสำรวจอยู่แล้ว เพราะว่า EP ก่อนก็ไปผ่านด่านมา ผ่านด่านมาอัพพลังมานู่นนี่นั่นนะครับ ตอนนี้ก็6ล้านกว่าแล้ว โอ้จะ6ล้าน1แล้ว นี่ก็อย่ารอแลกไอเทมเอา ไม่มีนะ เฮ้ยนี่ไงมีอยู่ แจม แจมเลย ขนส่งเอาแล้วกันเนาะตรงนี้นะ ขนส่งแล้ว ขนส่ง โอ้โห เราเล่นช้าเกินไปครับ ไม่มีคูณ2เลย เฮ้ย กดผิด ใจเย็น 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 โอเค ตามนี้แหละ กำลังได้ ร้านค้ากำลังโดน ใช้จ่ายประหยัดนะฮะ ไปออกไปเลยครับ ตรงนี้ ก็ เอ้ย อะไรวะ achievement เด้งเหรอ เอ้ย ให้มันเด้งไปดิ ช่างมันก่อน ลองดูเลยว่า จะผ่านฉลุยไหม <laughs> ผมก็ภาวนาให้มันผ่านฉลุยแหละ เราจะได้ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนะครับ เราเล่น แบบ ในทางของเราเลยแหละนะครับ เฮ้ย ได้เพชรด้วยว่ะ ไอ้น่ะหูย ได้ลายแทงแล้วเว้ย กำลังบ่นอยู่เลยว่าไอ้ใบลายแทงผมไม่มีแล้วนะ โอเค ตรงนี้ก็จะมีความสำเร็จตรงนี้1อันก็จะคือตกปลา โถ่เอ้ย ตกได้ปลาหายากนี่เหรอ <laughs> เวรกรรม ก็ประมาณนี้นะครับ ลุยกันต่อนะฮะ ตรงนี้ก็เดี๋ยว อันไหนผมกดได้ผมก็กดไปก่อนนะฮะ บึ้งบึ้งไป อันไหนได้ก่อนก็กดก่อน เอาให้ครบไปก่อน อันนี้ก็กดรับไปก่อน ยิมไหนหลุดก็ให้มันหลุดไป ช่างมัน เดี๋ยวค่อยเก็บเอา เอาก็เก็บเอา หลุดไป3ยิมแล้วนะ โอเค ลองดูครับ ลองดู มันก็ประมาณนี้แหละฮะ โอเค ยอมรับได้ก็โอเคครับ โอ้โห มี รังนักล่าโผล่มา1นะฮะ ลองดู ลองดู จัดไป ลุยไปเลยนะฮะ เบเบ เบเบ โอเครับเลย วันก่อนก็กดดิสไป ได้ดิสมาด้วยนะ ผมได้ ดิสมา190ชิ้นนะครับ กดไปเรียบร้อย ได้สีทองมาแค่4 เฮ้ย ปวดกระบาล <laughs> เสียไปตั้ง10,000 แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เท่าไหนเท่านั้นแหละครับผม จัดไป แฝง792นะฮะ จัดไปครับ ครับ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  โอเคผ่านอยู่นะตรงนี้ มาทีมสุดท้ายนะครับ ผมจะได้เล่นให้ครบ150ก่อนนะครับ อันนี้ผมค่อยมารับ โอเคครบแล้วที่เหลือ ก็ไม่น่ามีอะไร ที่เหลือแค่เบอร์รี่ ใช่ไหม เบอร์รี่เท่านั้น ถูกไหม นี่มีพอดีเลย อ่ะเบอร์รี่มาแล้วก็สุดท้ายนี่ก็เป็น tower ใช่ไหมแค่นี้เอง รวมๆแล้วยังไม่ถึง10นาทีเลย ที่เหลือผมเล่นรอบดึกเอา โอเค เดี๋ยวก่อนนะอันนี้มัน run เอาของ auto เหรอวะ ใช่ไหมผมมัน run เอาของ auto นะเพราะว่าเราผ่านไปแล้ว80ชั้นใช่ปะ เราไม่ต้องมากดรับอีกนะ จนกว่าเราจะเล่นด่าน master แล้วมันจะให้เลือกนะ โอเคนะเราตามนี้ก่อนนี่แหละ โอ้ยก็จับแช่แข็งไว้เลยก็จบแค่นี้เองครับ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะ ไปเล่นด่านสำรวจที่เรารอคอยกันแล้วนะครับผมเจอกันหน่อย อ่ะนี่ผมโฮนไว้ก่อนแล้วกันจริงผมโฮนไว้หลายอย่างอยู่ มันยังไม่ใช่จุดประสงค์ของวันนี้นะฮะ <laughs> อ่ะก็พลังนี่ยังไม่ต้องอัพด้วยนะครับไปกันแบบดิบๆเลยนะฮะ ไปกันแบบดิบๆเดี๋ยวกันนะ ฐานปฏิบัติการคันโตเดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกัน ไปกันแบบดิบๆเลยฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ขอจับโปเกมอนหน่อยได้ไหมเผื่อได้โปเกมอนช่วยเหลือ อ่ะขอสัก 2-3 นาทีแล้วกัน มันก็ไม่ได้ง่ายว่าผมลืมไปนะ สักกี่ใบดิ ไม่ได้นะมันก็จับยากนะ Daily Burst 40 ใบ โป๊กก็ให้ครับโป๊กปากโป๊กปาก เอ้ยตัวนี้นี่ว่าเกรเซีย ยากนะคิวเลมแม่งไม่ออกหรอกผมว่าอยากได้คิวเลมเอาเป็นโปเกมอนช่วยเหลือ โอเคหมดไปแค่ 7-8 ใบนะครับ พอแค่นี้แหละ เฮ้ยเลจิไอโอ้โห คือผมว่ามีแล้วนะครับ ใช่ป่ะ ผมไม่มีแล้วช่างแม่งเหอะไม่สนใจหรอก <laughs> งอน อ่ะจัดมาเลยครับด่านแรกนะครับต่อเลยครับ อันนี้เหมือนเราเล่นค้างกันไว้นะ เหมือนเราจะเล่นค้างกันไว้ ผมก็จะใช้เบอร์รี่เพิ่มเลือดไปก่อนเพราะว่าผมมี skill เผาไหม้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องใช้นะครับ ต้องลุยกันต่อนะครับตรงนี้ ก็เปิดเลยอุ้ยสบายอยู่ครับ นิ่งๆกันไปเลยโหประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ มีพิกาชูใส่หมวกซาโตชิครับ ค่อนข้างเล่นง่ายถ้าออกมาประมาณแบบนี้นะครับสบาย มีตัวสายฟ้าเอาไว้ขย่ำนะฮะ <laughs> สบายสบาย ไหนๆก็เล่นแล้วเอาให้แม่งผ่านให้หมดแล้วกัน จะได้ตัดปัญหาไปนะครับ ลิซาดอนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากครับบินอย่างเดียวนะครับกัน damage เท่านั้น บินอย่างเดียวพอนะครับเพราะว่ามันชอบตีตรงกลางนะฮะระวังเลย เนี่ยแค่นี้ก็สบายแล้ว ก็ติดเผาไหม้ให้มันสักหน่อยนึง นะครับแค่นี้ก็ชิวนะพอเราลงมาปุ๊บมันก็จะตีเราปั๊บเลยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ให้พิกาชูจัดการโอเคผ่านง่ายไหมผมว่าง่ายนะ ก็ลองดูนะครับ ผมว่าไม่ยาก มันจะไปยากตรงมิวอะเชื่อผมป่ะเดี๋ยวคอยดูมิวแล้วกันร้องอะ <laughs> ถ้ามิวนี่คือมีร้อง <laughs> บอกกันเลย เฮ้ยเวลาเล่นด่านสำรวจ ไม่ต้องใช้ตาต่อสู้ที่เป็นตาไฟนี่หว่า ไม่เป็นไรไม่ทันละ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ยแม่งใช้เฮอริเคนใส่ไอ้ตัวนั้นผมเว้ย อ่ะสปอร์ก่อนหลับไหลหลับไหล <laughs> หลับไหลเว้ยต้องใช้เทคนิคนิดนึง คือที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมตีไม่แรงนะครับเอาง่ายๆผมตีไม่แรง ก็ต้องใช้วิธีแบบหยุดชะงักอะไรมันหน่อยนึง ไม่งั้นนี่คือแย่นะผมบอกก่อน อันนี้ ultimate เลยให้มันเลือดลดไปเลย โอเค จับหลับไหลไปก่อนแล้วก็ตรงนี้เอ้ยเอาลืมผมลืมดูระดับการตี ตรงนี้ก็จับบินไปก่อนเลยครับสบายๆอันนี้ก็ใช้น้ำจัดการโอ้โห ตีมึนนะแต่ไม่ตายผมก็เผาไหม้แม่งเลยครับเรียบร้อย ตีมึนไปก่อน เพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันไม่มีปัญหาหรอก เดี๋ยวผมค่อยตีโกโลเนียแล้วกันให้มันผ่าน turn นึงไปก่อน ผมจะได้บินหนีไปก่อน นะแค่นี้ผมก็ไม่โดนละ โอเคเดี๋ยวก็จัดการ บินอีกรอบนึงโอเค หลับไปก่อนรอบนึงนะน้อง แล้วก็ติดเผาไหม้ไปดอกนึง โอ้โหเบาเกินว่ะ เฮ้ยระวัง skill Rolling ให้ดีนะครับตายนะครับนี่ไงอุ้ยโชคดีครับหลบได้ โอ้โหรอดตัวไปจบชนะ อันนี้ก็ถือว่าดี ศัตรูเถื่อนขึ้นมาหน่อยนึง แต่เราก็ สยบมันพอได้นะครับ โอเค ถัดไปนะครับผม ก็ด่านถัดไปเลย ไปลุยกันต่อนะฮะ ลุย ไป อันนี้ก็จะมีแต่โปเกมอนหินใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ เอารอดตัวรอดได้นะ เผาเอ้ยพ่นไม่ใช่เผา เห็นมาแม่งเอ้ยแม่งตีทั้งบนเราเว้ยโอ้โหนิสัย <laughs> อีเวนเอ้ย แม่งตีเรา บินหนีครับ นั่นแน่วืดไปดิไอ้น้อง มีทั้งโปเกมอนไฟฟ้ามีทั้งโปเกมอน โอ้ ดีอะถือว่าดีครับหลบได้หมดเลย รอดครับ บินครับ บินหนีไปสิครับเรียบร้อยเหมือนตึบเป็นตึบ ใช้ออนเทลใส่พวกนี้ได้นะนี่ออนเทลปึ๊กโอ้ไม่ตายด้วย เผาไปดิครับติดเผาไหม้ไปแล้วเอาแม่งไม่เผา เอาเวรกรรมงานเข้าแล้วโอ้ยังบินต่อจริงๆนะลิซาดอนผมเร็วนะได้ตีหลาย turn ถือว่าโชคดีไปนะ ดับเองหนึ่งครับ บินดิรออะไรอ่ะโอ้โหเรียบร้อยอ้าว มีเจ้านิโดครับ เอาตีนี้ก่อน แจม ไอออนเทลหายเลยเอ้ยติดพิษนี่ว่า เวลาเด้งเลือดทันเลยหนีก่อน ฟึบดอกหนึ่ง ได้บินหลายรอบอยู่นะดีอยู่ เฮ้ยไอ้นั่นแม่งตีไม่เข้าเลยว่ะ นิโดควีน หรือว่าจะเป็นด่านสุดท้ายของผมแล้ว <laughs> ไอสีมือไปก่อนเลยเอ้ยโดนแล้วโอ้ยครึ่งหลอด หาเอ้ย ฟื้นฟูเลือดทันไหมเนี่ย ฟื้นฟูทันปะวะ โอ้โหโดนเลยครับ ทันอยู่นะ เฮ้ยได้อีก2 turn ปะเหมือนจะฟื้นฟูได้อีกหน่อยนึง เอาตีไม่โดนด้วย โอ้โหรอดครับก็เสียเลือดไปหน่อยนึงนะฮะแต่ก็ได้อยู่นะ ก็ยังคงต้องเล่นลิซาดอนไปต่อเนาะใช่ป่ะด่านนี้ก็ยังลิซาดอนอยู่ เนี่ยด่านนี้จะเป็นมิวเนี่ยเคยลิซาดอนด่านสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายโอน พลังงานกันแล้ว อ่ะโอเค เดี๋ยวถ่ายโอนกันอีกทีหนึ่ง มาดิรออะไรอ่ะ ไอ้ด่านนี้ผมเคยเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ใช่เล่นแนะนำอีกเซิร์ฟหนึ่งไปแล้ว แต่ว่าตอนนั้นพลังมันเก่งเกินนะฮะ พลังมันเยอะผ่านง่ายนี่ก็เล่นแบบว่าพลังสูสี จะได้รู้ถึงความยากเอ้าผมเล่นชาวเวอร์สอยู่แล้วเนี่ย ป๊าบจริงดิ เอาใจะเย็นเพื่อนเอ้ย โหใจคอไม่ต้องพักไม่ต้องผ่อน หลับไปเลยน้อง ฟูบเรียบร้อยเหลือพีเจียน ไอ้ป๊อปโปนี่ไม่ใช่พีเจียน ใช่ป่ะป๊อปโปป่ะเมื่อกี้นี่พีเจียสพี่จอร์ดหรือพี่เจียสก็แล้วแต่จะอ่านแล้วกันอ้าวแมลงก็เรียบร้อยเลยครับแมลงอ่ะเหลืออะไรอ่ะครับผม ลงไปแล้ว สลบสลาย เฮ้ยลวงไปแล้วครับ เฮ้ยไอ้นั่นผมจะตายแล้วบานะ บานะ เอาไปกินเอาเฮ้ย จะตายแล้วโอเคอีกหนึ่งดอก เอาเว้ยยังต้องสู้กันต่อไปเอาละครับใช้ตาไฟละ เฮ้ยบานะ ใจเย็นๆใจเย็นๆจอร์ด สลบสลายเฮ้ยไม่ตายงานเข้าแล้ว โอเคเหลือบานะตัวเดียวบานะเนี่ยต้องใช้บินอย่างเดียวบินกับไฟแค่นี้ก็อยู่แล้ว พิษไปกินนะครับจัดไปน้อง ใจคอไม่ดีเลยครับเรียบร้อย ชนะได้นะครับสบายๆต่อไปก็เป็นน้องมิวเลยนะเดี๋ยวต้องใช้มิวเล่นแล้วในด่านนี้โอ้โหนี่แหละนี่แหละ อันนี้คือตัวการที่เราจะทำให้เราร่วงเลยนะ มิวเราก็ใส่อะไรอ่ะ จริงๆมิวใส่เป็น Metal Coating นะฮะแล้วก็ ใส่เป็นอุปกรณ์บวกอะไรเดีย มีบวก6บวก7เหลือวะเดี๋ยวดูก่อน ถ้าเหลือก็ใช้อ่ะไม่เหลือก็ช่างมัน ลองดูก่อนนะครับ ใช้บวก6ไปก่อนนะฮะโอเคแล้วก็ ยืมริบบิ้นชาวบ้านก็มาใช้ก่อน ของมันมีจำกัดนะฮะ อัปเกรดด้วยนะ โอ้โหเราไม่ได้ใส่ของอะไรเลยเหรอเนี่ย ลองดูกันเผื่อรอดนะฮะถ้ารอดก็เล่นต่อนะ ถ้าไม่รอดก็บ๊ายบาย ปรับก็เอาของดอนมาใส่ก่อนแล้วกันนะฮะที่ยืมฟีนี่มานะครับผมจะเล่นสภาพแบบนี้ก่อนนะ ถ้ามันไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน ลองดูนะครับมันก็ไม่ขี้เหร่นะ แต่ว่ามันจะเพียงพอหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับต้องลองดูก่อนทีหนึ่ง ได้เวลาลุยกันนะครับ น้องมิวสายลุย จะรอดเปล่าไม่รู้นะ อาจจะต้องมีการ สลับแปลงร่างกันเล็กน้อยนะฮะ ลองดูก่อนไม่รู้อะนะครับ แปลงร่างไปไอโล่เนี่ย มันเปิดโล่ได้นะถ้าจะไม่ผิด เอ้ยมาถึงก็เล่นเราก่อนเลย โอ้จะรอดปะวะมันดูเล่นยากว่ะ นะผมว่ามันดูเล่นยาก ร้องเพลงเหรอ หลับไหมเฮ้ยหลับเลยนี่หว่า นี้โล่ก่อน โหมันตีกันไม่ได้เลยทำไมมันเอาโปเกมอนอย่างนี้มาให้เราเล่นวะ เนาะ ผมว่ามันไม่ควรเอาโปเกมอนแบบนี้มาให้เราเล่นอะ มันโปเกมอนที่ตีไม่ทะลุอะไรเลยอะ <laughs> ผมต้องใช้พลังของมิวเองวะ ผมว่าพลังของมิวเองน่าจะเจ๋งกว่านะ เอาเป็นว่าเรายังไม่ห้ามตายแล้วกัน แต่ว่าภูคลินผมจะไปแล้ววะ ผมว่ามันอ่อนมากเลย โอ้โห ว่าใช้ skill นี้ดีกว่า ดูท่าแล้ว ดีนะมีโล่อมตะ โอเค ผมว่า skill นี้เจ๋งกว่าเยอะเลยว่ะ ไม่ต้องแปลงร่างแม่งหรอก เล่นแม่งอย่างเงี้ยแหละ แปลงร่างก็ใช่ว่าจะดีนะ โอเค มีเผาไม้เอ้ย มีพลดเดี๋ยวก่อนใจเย็นเพื่อน เพื่อนก็ใจร้อนอีกแล้ว ยิงกันนัวๆไป นัวๆไป นัวๆไป โอเค รอดไหมวะ <laughs> เหมือนจะเล่นยากขึ้นนะ เฮ้ย แค่สะดุ้งเฉยๆเหรอ โอ้โห ผมว่าไม่รอดว่ะ มิวผมว่าไม่รอดแล้ว โอ้ย ทำไมตัวช่วยผมแต่ละตัวแม่งกากจังวะ ดูดิ โอ้ มันจะไปทำอะไรได้วะเนี่ย ตัวช่วยของผมเนี่ย โอ้โห โอ้ชีวิตเนาะ อ่ะ โอ้โห แล้วหลับด้วย เยี่ยม ผมว่า ด่านเนี่ย ปั่นป่วนเราเต็มที่เลยว่ะ <laughs> หัวไม่น่ารอดว่ะสงสัยต้องไว้โอกาสหน้าแล้วเนี่ย ต้องไปปั้นพลังอย่างอื่นแล้ว เดี๋ยวต้อง เฮ้ย เลือดลด เลือดขึ้นเหรอ จริงดิ หลับแล้วเลือดขึ้นเหรอวะเนี่ย ใช้ skill นี้อย่างเดียวเลยอะนะครับ skill อื่นทำอะไรไม่ได้เลย โอ้โปโคลินไม่รอดละ เผาไหม้ไปก่อน ต้องประคองมาผมว่านะ คือ step นี้คือเล่นประคองเลยล่ะ ทำอะไรได้วะเนี่ย <laughs> กระจายความเสี่ยงแล้วกัน หลับอีกแล้ว เฮ้ย ไม่หลับเว้ย รอดนี้รอดว่ะ เฮ้ย ได้อยู่ สะบัดเลย สะบัดเลย สะบัดบ๊อบ ลดพลังป้องกันอย่างเดียวนะครับ ทำอะไรไม่ได้ โอเค ดีมากครับ ค่อยๆทำไป บุก เรียบร้อย อ่ะ ตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่ นี่แหละ โอ้โห ตัวเนี้ยตัวแสบเลย ลองดูนะ เฮ้ย ไปแล้วหนึ่งครับ เพื่อนยาก ไอเสือเพื่อนยาก กลับบ้านไปหนึ่งตัว นั่นไง โดนอีกแล้ว อ่ะ หลับแล้วเพิ่มเลือดเว้ย อย่างน้อยเราก็มีหลับแล้วเพิ่มเลือดนะครับ อยากจะหลับบ่อยๆ <laughs> หลับแล้วเพิ่มเลือดนะครับ โดนไปดีครับ เรียบร้อย 30,000 เผาไหม้ไปเดี๋ยวน้อง โดน เผาไหม้ไปพลางๆก่อนแล้วกัน อันดิ เลือดเต็มเหมือนเดิม ตัวช่วยยังคงอยู่ แต่เพื่อนมันต้องไปสักตัวเอ้ยโห เห่าโดนไปหนึ่งครับนี่ล่ะ ค่อยๆจัดเก็บไปนะฮะ ค่อยๆจัดเก็บนะครับผมค่อยๆจัดเก็บ เฮ้ยผมเลี้ยงตัวนี้ไว้ก่อนแล้วกัน จริงๆแล้วก็ใช้เบอร์รี่ได้เลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะรอดหรือเปล่า ฟึ้ง โอเครอดไหม โอเค ลดพลังป้องกันแม่งไปเรื่อยๆนะจริงๆมันก็ได้แค่กระแทกเราแค่นั้นแหละ เดี๋ยวรอเบอร์รี่ เอ้ยไม่รอเบอร์รี่รอตาต่อสู้เต็มก่อน น่าจะช่วยได้เยอะอ่ะลดเลือดแม่งไปเลยก่อนที่แม่งจะใส่เลือดเพิ่ม นั่นไงหาเอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะจบวะเนี่ยวันนี้ <laughs> ฮะ เมื่อไหร่จะจบครับผม เบอร์รี่ก็หมดแล้วด้วยนะเมื่อไหร่จะจบ พี่เด้งเลือดกันขนาดนี้เมื่อไหร่พี่จะจบสักที เดี๋ยวสักพักพี่ก็จะเพิ่มเลือด เห็นไหม เฮ้ย สู้กันไปอีกชาติหนึ่งนะครับ ลูกนี้ผมเก็บแม่งก่อนตัวแรกเลย แล้วตัวช่วยผมแม่งอย่างกากเลยครับผมบอกแค่นี้เลย เฮ้ย ความกาก มันเกิดแม่งเปิดโล่ละพอถึง turn มันก็จะเปิดโล่นะครับ อ่ะเปิดโล่กัน <laughs> ผมว่าเสียเวลานะครับเคสแบบนี้อย่าค่อยว่ากัน ต้องหาตัวทำ damage แบบแรงๆเลยนะครับ อ่ะคืนของให้กับฟินี่ก่อน ฟินี่ไม่มีของใส่ ไม่ฟินี่เป็น ลูเกียอันนี้เป็นของลูเกียนะครับ ส่วน อุปกรณ์ประดับเป็นของฟินี่นะครับ คืนครับ ใส่เพลินเดี๋ยวใส่เพลิน ตามนั้นนะครับพลังก็ เวทอยู่ที่นี่แหละ6 ล้าน6 ล้านกว่าๆจริงๆมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมันก็จะเหลือแค่อ่ะ นี่แหละไอปฏิบัติการคันโตนะครับเดี๋ยวค่อยเล่นนะครับ แล้วก็ จะมี ท่ามันต้านะครับ เอาท่ามาดิท่ามันต้าไม่เข้าไปละ เดี๋ยวก่อนนะ โอเคแล้วก็ จะเหลือในส่วนของ เหมืองแร่แค่นี้เองครับไม่มีอะไรงั้นเราก็กดออโต้ไปก่อน ให้มันเล่นไปถึง ด่านสุดท้ายแล้วกันนะตรงนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคชนะไปก็สู้จนถึงคนสุดท้ายอ่ะนะฮะ จัดไปเลยครับก็รอ คอมพิวไป ตามนั้นนะครับ เก็บเรียบเก็บเรียบ ไม่มีอะไรก็แค่เก็บของไปนะ สำหรับด่านสำรวจก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันใหม่นะฮะ มัน มิวผมมันอ่อนเกินนะ เอาง่ายๆเลย เดี๋ยวก็เป็นป่าไม้เนาะ ก็ เดี๋ยวค่อยเล่นตอนดึกแล้วกัน จริงๆก็ไม่มีแล้วครับประมาณนี้นะฮะ เหลือก็จะเป็นของที่เรา เก็บมาได้นะ ก็เดี๋ยวกดใช้ไป อัพไปบ้างนะครับ บางจุดแล้วกัน มีอะไรก็อัพไปก่อนนะฮะตรงนี้ กล่องเกลืองก็เก็บมานิดๆหน่อยๆนะครับ โอเค คร่าวๆแหละ เต็มที่แล้วนะครับ มิวมันอ่อนจริง ผมไม่ได้คิดจะปั้นมิว ลืมไปเลยว่ามิวมันไม่มีให้เล่นแล้วนะ หมดแล้ว ลืมไปแม่งเหลืออีกด่านหนึ่งนี่หว่า แล้วเป็นด่านที่สำคัญด้วยนะตรงนี้ ก็เดี๋ยวค่อยเก็บไปอัพแล้วกันนะ โอเค 90 กว่า กดไปเลย ธรรมดานะครับ ก็ได้ไม่กี่หมื่นหรอก เล่นนิดเดียวนะฮะ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเพิ่มไป 52 ใกล้จะ 61 แล้วครับ นิดเดียว โลตอมก็อัพได้ครับ เวลขึ้นละ โลตอมเนี่ยมันให้เยอะนะ ถ้าดูจริงๆอ่ะ 1 เลเวลของโลตอมนี่คือผมเห็นแล้วล่ะมันให้เยอะจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าให้น้อยๆนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็ลองดูนะฮะ ค่อยๆไอ้นี่ไปเรื่อย เดี๋ยว EP หน้าข้างหน้าผมก็จะมาเล่นต่อแล้ว ก็มาไล่เก็บต่อนะครับ ว่าผมไม่หยุดแค่นี้แน่นอนนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ 80,000 เลยเหรอ โอเค ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้าบนโซนนะครับ เพื่อเป็นแรงใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ